สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องไทยเลยบอนสีอีกครั้งนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยค่ะ วันนี้ช่องไทยเลยบอนสี จะนำเสนอบอนสีในสวนนอกตู้ของเราที่ชื่อว่า ม้ากัณฐกะค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของชื่อก่อนนะคะ ม้ากัณฐกะ เป็นม้าของเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ที่ทรงใช้เป็นพาหนะในการออกไปผนวดนะคะ โดยมีนายชนะติดตามไปด้วย ม้ากัณฐกะเป็นม้าที่เกิดวันเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะเลยนะคะ ลักษณะของเขาเป็นม้าที่มีรูปร่างสวยงามสูงใหญ่ เวลาร้องทีนี้นะคะ เสียงดังไกลไปหลายโยชน์เลยทีเดียว เมื่อทราบความหมายของชื่อบอนสีแล้วนะคะ เราก็มาดูลักษณะของบอนสีที่ชื่อว่าม้ากัณฐกะกันนะคะ ลักษณะบอนสีม้ากัณฐกะนะคะ ลักษณะใบของเขาจะเป็นแบบที่เห็นนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นใบใหม่นะคะ เขาก็จะมีลักษณะสีแบบนี้นะคะ เป็นบอนใบยาวนะคะ ลักษณะบอนใบยาวก็คือหูใบเนี่ยจะฉีกมาจนถึงสะดือนะคะ หูใบของเขาน่ะ กว้างชัน ชันเหมือนหูม้าเลยค่ะแล้วก็จะมีขอบตรงหูใบเนี่ยเป็นสีสีแดงเรื่อๆนะคะ มาจนถึงสะดือใบเลยทีเดียว ลักษณะของอ่าเขาเรียกว่ากระดูกใบนะคะ แล้วก็เส้นใบจะเป็นสีขาวออกเขียวอ่อนๆนะคะ ชัดเจนนะคะ มองไกลๆนี่สวยงามนะคะ ชัดเจนมาก แล้วก็พื้นใบก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ สวยงาม อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ ใบของเขาก็จะยาวนะคะ เป็นบอนใบไทยที่ใบใบยาวนะคะ นี้คือลักษณะของใบ ทีนี้มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงคอใบนะคะ เขาก็จะเป็นสีเขียวก้านก้านใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ และเหมือนจะมีเสี้ยนนะคะ เหมือนจะมีเสี้ยน แล้วก็ข้างหน้าก็ เหมือนจะมี สะพานหน้า เหมือนจะมีสะพานหน้านะคะ แต่ก็ไม่สุด อ่า บางบางก้านก็ไม่สุด ไม่ไม่ยาวไปจนถึง คอใบนะคะ แล้วก็ มาดูม้ากัณฐกะขอบอกเลยว่า ใครเลี้ยงเนี่ย เขาจะออกหน่อไวมากนะคะ เป็นฟอร์มกอให้เห็น ไวมากเลยนะคะ เขามีเขาเป็นแม่ลูกดก นะคะ ใบใหม่ของเขาก็จะเป็น สีเขียวๆแบบนี้นะคะ มีกระดูกและเส้นใบชัดตั้งแต่เล็กเลยนะคะ อ่าส่วนอันนี้ก็กัด กัดมาตั้งแต่เล็กเลยนะคะ สีของเขา สวนของเราจะแยกหน่อนะคะ ไม่ไม่ผ่า ม้ากัณฐกะเราไม่เคยผ่าแต่เขาก็ให้หลายกอมาก สังเกตดูนะคะ เรามีหลายกระถางมาก นะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าใบแรกๆเขา จะเป็น ใบล่าสุดเขาก็จะเป็นสีน้ำตาล อ่อนๆใช่ไหม แต่พอนานไปนะคะ ใบของเขาก็จะเป็น สีเขียวเลยค่ะ เนี่ยนะคะ สังเกตดู เขาสวยงามนะคะ สวยงามมาก คนเลี้ยงนี่ก็ประทับใจเลยนะคะ กระดูกเขาชัดเจน ได้หลายกอด้วยนะคะ ท่านใดเข้ามานะคะ มารับชมให้กำลังใจช่องของเราก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ดูคลิปต่อไปของช่องเรานะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณ ผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา แวะชมให้กำลังใจแก่ช่องของเรานะคะ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ